ราวนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการนำกัญชามาใช้ทางการแพทย์กันบ้างนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข มีการลงนามเพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อที่จะขึ้นมาพิจารณาในการนำเอากัญชามาใช้ในทางการแพทย์ได้อย่างเสรีนั่นเองค่ะ คณะกรรมการชุดนี้นะคะคุณผู้ชมคะจะทำหน้าที่เพื่ออะไรบ้าง เป็นการช่วยเหลือชุมชนแล้วในขณะเดียวกันค่ะ จะทำให้กัญชาและกัญชงเนี่ยถือเป็นพืชเศรษฐกิจด้วย ถ้าเกิดว่าเราปลูกได้แล้วก็สามารถที่จะส่งออกขายยังต่างประเทศได้ ซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข มีการลงนามในคำสั่งกระทรวงสาธารณสุข แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายกัญชาเสรีทางการแพทย์จำนวน 34 คนค่ะ ก็มีดร.เภสัชกร อนันต์ชัย อัศวเมฆิน อาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล และคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการ โดยดร.เภสัชกร อนันต์ชัย ประธานคณะกรรมการให้ข้อมูลมาค่ะ ว่านโยบายกัญชาเสรีทางการแพทย์ จริงๆแล้วเนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากความต้องการของประชาชน ที่จะนำเอาองค์ความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านและการแพทย์แผนไทย มาใช้ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพ รวมไปถึงการใช้เพื่อรักษาโรคกระทรวงสาธารณสุขเองก็ตระหนักถึงความสำคัญของนโยบายนี้นะคะ จึงได้ดำเนินงานอย่างเร่งด่วน เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างรวดเร็ว แต่ด้วยข้อจำกัดด้านกฎหมายในหลายๆประเด็นค่ะ ก็ทำให้กระทรวงสาธารณสุขจำเป็นต้องเริ่มดำเนินการจากประเด็นที่สำคัญก่อนตั้งแต่การยกร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่ 8 ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกา โดยจะมีการอนุญาตให้ผู้ป่วยสามารถปลูกกัญชาเพื่อใช้สำหรับดูแลสุขภาพตนเอง และให้บุคลากรทางการแพทย์ปลูกเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยของตนเองได้ นอกจากนี้ก็จะมีการแก้ไขประกาศกระทรวงสำหรับพืชกัญชง เพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับบริบทของสังคมไทย รวมไปถึงการส่งเสริมนโยบายเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงยากัญชาที่มีคุณภาพใกล้บ้านได้ ก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายนี้ เพื่อที่จะให้ทำงานร่วมกันกับภาคส่วนต่างๆ ทั้งในและนอกกระทรวง ในการนำนโยบายกัญชาเสรีทางการแพทย์มาสู่การปฏิบัติ ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ คณะกรรมการจะมีบทบาทสำคัญในการติดตามกำกับและประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบาย รวมถึงวิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคที่ทำให้การดำเนินนโยบายไม่บรรลุผล เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหากันได้อย่างตรงจุดนั่นเอง ซึ่งดร.เภสัชกรอนันต์ชัยก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงแนวทางในการดำเนินงานของคณะกรรมการว่าในปีนี้เราจะมุ่งเน้นให้คนไทยได้รับประโยชน์สูงสุดจากกัญชาและกัญชง ทั้งในการดูแลสุขภาพการรักษาผู้ป่วย นอกจากนี้ก็จะได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์และการบริการไปสู่การสร้างรายได้ในเชิงเศรษฐกิจ และนอกจากนี้นะคะก็มีภารกิจที่ยังต้องเร่งดำเนินการกันต่อไปด้วย นั่นคือการกระจายยาให้กับภาคเอกชน เพราะพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับปัจจุบันจำกัดให้เฉพาะหน่วยงานของภาครัฐที่จะสามารถผลิตยากัญชาได้ รวมถึงการพัฒนากลไกและระบบควบคุมการใช้กัญชาที่เหมาะสมตามความเสี่ยง ซึ่งเป็นหลักการสำคัญที่ทั่วโลกเขาใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามสำหรับโมเดลกัญชา 6 ต้นต่อครอบครัว ตรงนี้ก็ยังไม่ตัดทิ้งไปนะคะ แต่ต้องมีการดำเนินการอย่างรอบคอบบนพื้นฐานของหลักวิชาการ และต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่ครอบคลุมด้วยค่ะ